ช่วงนี้การดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าจะบอกว่ามีความสุขสนุกสนาน คุณผู้ฟังก็น่าจะเป็นคนที่มีชีวิตที่เป็นพรจริงๆนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆค่ะ ในท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดที่แพร่ระบาดอย่างรุนแรง หวังว่าคุณผู้ฟังและน้องๆ คงจะดูแลและปกป้องตัวเองกันอย่างดีนะคะ และคงจะได้รับการฉีดวัคซีนกันบ้างแล้วค่ะที่สำคัญนะคะ อย่ากลัวและวิตกกังวลกับการฉีดวัคซีนค่ะ อาจารย์และทีมงานเสียงสันติบางคนนะคะ ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบางคนก็ยังคงรอคิวอยู่ ในช่วงสถานการณ์โลกและในประเทศไทยที่เป็นอยู่นี้ เราไม่อาจคาดเดาได้เลยค่ะว่าจะจบสิ้นเมื่อใดและอย่างไร ขอให้เราทุกคนประคองตัวเองและครอบครัวไว้ให้ดีที่สุดนะคะ อดทนกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ เราทุกคนได้รับผลกระทบทั่วหน้ากัน ต่างกันที่ว่าใครจะได้รับผลกระทบมากหรือน้อยกว่ากันนะคะ เสียงสันติขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความยากลำบาก ขอพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นที่ปรึกษา เป็นสหายเลิศที่ดีของคุณผู้ฟัง ที่พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างและทรงนำหาทางออกในปัญหาที่คุณผู้ฟังเผชิญอยู่ค่ะ ในยามวิกฤตเช่นนี้กุญแจที่จะนำพาชีวิตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยก็คือการดำเนินชีวิตอย่างผู้มีสติค่ะ รวมถึงการพิจารณาด้วยความรอบคอบถึงข่าวสารข้อมูลที่เข้ามาในชีวิตของเรา ข่าวจริงข่าวเท็จแทบจะแยกไม่ออกค่ะ ให้เราเลือกรับข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ จากแหล่งที่เป็นกลางไม่สร้างความกลัว ไม่สร้างความวิตกกังวลและความสับสนให้กับชีวิตของเราค่ะหากคุณผู้ฟังรู้สึกท้อแท้ใจ หมดหวัง ขาดที่พึ่งพิง ขาดที่ปรึกษา ขอให้องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความหวัง และเป็นที่พักพิงใจของคุณผู้ฟังนะคะ